แต่ผมเนี่ย อันตรายจริงๆนะครับ อันตรายมากเลยนะครับ โดยเฉพาะคุณเนี่ย ตรงสเปคผมมากๆเลยด้วย ไม่แน่นะ ในอนาคตเนี่ยคุณอาจจะหลงเสน่ห์ผมหัวปักหัวปั๊มก็ได้นะ
ไม่มีทาง เพราะผมชอบผู้หญิง ผมไม่มีทางหลงเสน่ห์คุณแน่นอน
อะไรทำให้คุณมั่นใจขนาดนั้นล่ะครับ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
ก็ทดสอบความมั่นใจครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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  กูไม่ได้ชอบผู้ชาย
ก็ลองดูไงครับ ไม่แน่นะ ถ้าคุณได้ลองครั้งหนึ่งเนี่ย อาจจะชอบผู้ชายแบบผมก็ได้นะ
เฮ้ย เฮ้ยไอเวียกูปุณเอง
รู้ครับว่าชื่อปุณ
เฮ้ย โถ่ย มึงจำกูไม่ได้เหรอวะ กูปุณพัฒน์เดชรัชตานันท์ห้องมหกทับเก้าเรียนเซนโยเอลคอลเลจอะ ที่ มึงมาสารภาพรักกูที่ดาดฟ้า
ปุณ ปุณคนนั้นน่ะนะ
เออ กูเองอะ ที่ปาเค้กใส่หน้ามึงอะ กูไม่ได้ตั้งใจปิดบังมึงอะ แต่กูเห็นมึงจำไม่ได้อะ กูเลยไม่ได้พูดอะไรอะ กูขอโทษ ตอนนั้นกูนิสัยไม่ดีเองอะ
ไม่ได้เจอตั้งสิบกว่าปีอ่ะจำไม่ได้เลยนะ
นี่มึงไม่โกรธกูเหรอ
ผมไม่เก็บเรื่องในอดีตมาคิดเล็กคิดน้อยหรอก โล่งใจซะอีก จะได้อยู่ร้านใดร้านหนึ่งนานๆสักที
นี่แสดงว่ามึงตกลงทำงานกับกูแล้วใช่ปะ
ก็ตราบใดที่คุณไม่หลงเสน่ห์ผม ไม่ไล่ผมออก ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ฝากตัวด้วยนะครับ บอส
งั้นเรามาร่วมมือกัน ทำร้านนี้สำเร็จกันเถอะ
Deal.
ดิว
Let me be your sweet day, sweet day จะทำให้คุณได้มีแต่ sweet day, sweet day.